ยังอยู่ที่บรรยากาศของการจัดงานวันเด็กแห่งชาติค่ะ โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้นำกำลังพลของหน่วย ร่วมกับโรงเรียนบ้านป่าเลาจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้นำชุมชนและผู้ปกครองนักเรียนนะคะ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นค่ะ
โดยภายในงานก็มีกิจกรรมหลากหลายเลยนะคะ มีนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์บรรเทาสาธารณภัยของหน่วย มีการตอบคำถามแจกรางวัล พร้อมสนับสนุนขนมแจกไอติมนะคะ ให้กับน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรม สร้างความสุขความสนุกสนาน พร้อมทั้งปลูกฝังจิตสำนึกให้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนเองในอนาคต มีส่วนร่วมในสังคมนะคะ มีระเบียบวินัย จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ก็มุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างหน่วยงานกับชุมชน พร้อมทั้งสนับสนุนการพัฒนาเยาวชนให้เป็นกำลังสำคัญของประเทศต่อไปค่ะ ช่วงต้นของภาพเนี่ยแอบเห็นอ่ามีโชว์มวยอ่าแม่ไม้มวยไทยนะคะ
อืมค่ะ
มีสอนน้องๆ ประถม
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ
พยาบาลใช่ ประถมชีพเบื้องต้นด้วยกู้ชีพเบื้องต้นด้วย
เออ
อันนี้เป็นประโยชน์มากๆค่ะ
ค่ะ และที่สำคัญในทุกเวทีนะคะ เราจะเห็นว่ามีผู้ปกครองคอยให้กำลังใจอาจจะแบบบอกท่าเต้นหรือว่าเต้นไปกับน้องๆหนูๆด้วย
อื ม
น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ